โอ้ย เอาผ้าห่มมากันหน้าทำไม อุ้ย หนาวแล้วโลก
หนาวสิ
ขณะนี้เวลาประมาณ 2:30 นะครับ เราก็มาเล่นเกม Spooky House
ครับไม่ได้พูดแต่แรกเลย
ไม่ได้เล่นแค่คนเดียวนะครับ เล่นกับมิตรสหายอีก2คน
ครับผม ปอนดีเองครับ
เขาคงได้ยิน
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนชื่ออิงฉายามีผัวเป็นผู้หญิง
ตอนนี้คือ
แนะนำตัวได้ดีมาก
ไม่รู้ว่ามีอะไรโดนใจให้เรามาเล่นเกมพวกนี้นะครับ ตอนนี้ผมเดินมาได้37ชั้นแล้ว ได้ข่าวว่ามีเป็นพันเลยนะ ตอนแรกจะอัดหน้าวิดีโอตัวเอง แต่ว่ามันมืดแล้วเราเล่นในห้องมืด แยกเสียงเอาแล้วครับ เอาเชีย
รอแบบซื้อกล้องอินฟราเรดมาใช้
ห้อง
ไม่มีอะไรหรอก
กัน
ราศีความเกย์เริ่ม ปกคลุม
นี่ไง
อ้าวแล้วมันก็หายไป
เกมมันมีแค่นี้แหละ
เออมันก็แค่ห้องเดินไปเรื่อย
เดินครบพันชั้น
ไอ้พวกนี้มันเคยเล่นนะ แต่ผมไม่เคยเล่น
ๆจะมีซ่อนหา
เลยแต่ดู เกมที่อ่อนแอ
ภาพน่ารักน่ารัก
นี่เดียว
โยโร
ห้องสุดท้ายเลยนั่นแหละ
ยังก็เล่น Minecraft
วิ่ง go
ก็เปิดประตูไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรมาก เอ๊ะ
มีโน้ตมี โน้ต
I know something you follow ฉันรู้บางอย่างกำลังตามมา แต่ว่าฉันรู้สึกฉันผ่านห้องซ้ำแล้วซ้ำอีก เราว่า โอ้โห
อ่านดิอ่านต่อไม่มีอะไรหรอก
ฉันคิดว่าฉันจะไปหาทางจุดหมายของมันได้ ฉันแค่หวังว่าฉันคงจะไม่หมึกคงจะไม่หมดก่อน ฉันโว้ยไปละ มันบอกให้คือต้องวิ่งไง ไอ้ตามนั้นน่ะ แบบขอให้วิ่งไปเรื่อยๆได้หาทางออก
มีเตียงด้วยนอนเตียงก่อนก็ได้
โอ
ทำยังกับไมค์ครับ
้ Keep little safe your stick โอเค ไปดีกว่า
ไงก็คือครบทุก
อุ้ย
50ชั้นมันจะเซฟ
ตกใจ อ๋อ Jesus save my life
มีลิฟต์ด้วยเหรอ อันนี้ลิฟต์เหรอเนี่ย อ้าวนึกว่าห้องเฉยๆ
เป็นห้องเลยทีเดียว
เนี่ย ฉากคุ้นๆไหมครับ
เอ๊ะ เดี๋ยว
ฉากคุ้นๆไหมครับ
แม่ง Resident Evil 2 มากๆ
เอ็มนี่มา
อะไรเนี่ยอย่าพูดชื่อดีอีก ได้สปอนเซอร์อะไร
นิดนึง
เราโอ้โห
นิดหน่อย
ฮอลเวย์แบบนี้
ครับโดน
เราต้อง moonwalk ครับ
moonwalk อย่า moonwalk ดิครับ
เย่
อยู่ข้างหน้าก่อน
อุ้ย
นี่แม่ถึงห้าผัดเดี๋ยวแบบผัดกันเล่นมาเองหรือไง
ตรง ได้
นบ
มีโน้ตด้วยเว้ย
เอาไงดี ใครไม่ไหวก็ออก ไม่ไหวก็
เป็นไรอ่ะเส้นกระตุกเหรอสองคนเนี่ย
โทษกระตุก
เส้นกระตุก
สองคนนี้เส้นกระตุกเหรอ
ไอ้สัส
เส้นกระตุกเลย
ไอ้เหี้ย เหี้ยจริงๆ
เส้นกระตุกเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงกรีด
สะดุ้งเลย
โอ้ทางอ้าว ชิบหายละ
ไปดิไป
เส้นทางแห่งชาเขียว
อะไรครับ
อะไรครับ
ทางตัน
อุ้ย
โอ้ ว้าว นึกว่าน้ำหวานนะครับเนี่ย จริงๆมันเป็นชาเขียวแล้วครับเนี่ย แน่นอน
แว็บ
โอ้
ฮัลโหล
อะไรอ่ะ
มีเมือก
เมื่ออะไรเหยียบได้ไหม
แบบเดินผ่านแล้วมันจะน่าจะช้าลงประมาณนี้ครับ
Spot is very soaking in and never stop ช่างแม่งเหอะมันแบบว่า
เฮ้ยวิ่งดีกว่าเฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งดีครับ
ไปแล้วครับ
เสียงขนาดนี้จะรออะไรอะครับ
วิ่งวิ่ง
โอ้ยหนึ่ง
โอ้ยหนืดโอ้ยหนืด
หันหลังไปดูหน่อย
โอ้ยหนืดไปหันเว้ย
หันหาพี่เหรอ เฮ้ย
วิ่ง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 ไม่เห็นตัวก็ยังมันวิ่ง
โอ้โหโอ้โห
โอ้เสียงใกล้สัตว์
เร็ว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 
ไปครับไปครับ
ซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลย
วิ่ง ไม่กูคอตรงโอ้ไปดีกว่า อีกแล้ว my god โอ้ยหนืดจุงเหมือนความฝันเวลาเราหนีอะไรบางอย่างรู้สึก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนมันเปิดประตูแล้ว
มันอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ
หายละไปครับ โอ้ย
เอ้ย
ทำไมเสียงมันน่าลุ้นจุง เอ้ย
เอ้ยรู้สึกหลบเมือกได้ลองเดินชิดๆ
เอ้ย เออลองดูก็ได้ว้า
ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไรเหรอครับใครเหยียบเท้าอ่ะ
โอ้โห
ช้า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 
ดูจวนไอ้ทางนั้นตัน
หายแล้วเก้าอี้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อู้
มาแล้ว
โอ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยไปเดินดิครับ
วิ่งวิ่ง
ว้า
วิ่ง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 
มีเลือดอยู่มีเลือดอยู่
ลาน
โอ้มาถูก ทาง
Run boy run run for your life dude มันยังไม่ตามมาอีกยังหยุดมันตามมาอยู่โอ้โห
อย่าหยุดอย่าหยุด
กูไม่หยุดแล้วครับกูไม่หยุดแล้วกูวิ่งกูวิ่งงานนี้วิ่งสุดใจขาดดิ้น
วิ่งอีก
โอ้โห ติดหลบมุมโอ้โหได้อยู่ได้อยู่
ซ้ายซ้าย
ซ้ายไปละ
ลุ้นสัตว์
โอ้ my god โอ้โห
ยาว ยาวยาวไปยาวไป
อย่า
เราไปครับ
โอ้โห วิ่ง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 ลูก โอ้ย
เลิก
เลิกตามกูได้แล้วโอ้เส้นทางคุณตันอีกแล้ว
ตกใจโกง
โอ้
โอ้รอดแล้ว
มันไม่ตามแล้ว
รอดแล้วลูก
ไอ้เหี้ยตกใจแมงมุม
โอ้ อันนี้คือเราเปิดดังๆนะเปิดจากจอใหญ่เลย
มันอัดจอใหญ่มันจะขึ้นขนาดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้คือต่อจากโน้ตบุ๊กแล้วก็เปิดจอ LCD เบอร์เริ่มเทิมนะครับ ตอนแรกดูแข่งเกมเกมหนึ่งคล้ายๆโดตาแต่ไม่ใช่ ก็แบบว่าวันนี้ก็ CLG แฮะ
โอ้ย
3 เกมรวด <laughs> พูดถึง CLG ผู้ผีมาเลย
เออ เอ อ
เนี่ย
เป็นลาง
เล่นเล่นแก้เซ็งใช่ไหมครับเนี่ย
กลัวจริงๆอ้าว
โอ้โหน่าอะไรอ่ะ
เนี่ยคุณนะครับเนี่ยอย่างกับเกมเกมหนึ่ง
เข้า
ไม่ล้อเกมเกมหนึ่งเลย
เกมอะไรวะ
เราควรจะไปได้แล้ว
ควรไปดีกว่า
ทาง โอ้ ยาว
รูปภาพน่าสนใจ
ไม่ได้ดูครับไม่ทันแล้วครับ
ช่างมันเถอะ อย่าไปดู
จังหวะเถอะ ชีวิตเรามัน จริงๆเสียงมันไม่น่ากลัวนะมันเป็นเสียงแบบตุ้งดุ้งเงี้ย
มุ้งมิ้งจะตายครับ
มุ้งมิ้งอ่ะ
อะไรอะกดได้ไหม
ก็เป็นข้อมูล
Enter
นี่ไงได้เป็น database อะไรสักอย่างนี่ไง
เป็นเหมือน
database ของตัวผีแต่ละชนิด
โเชียไปดีกว่า
เราอยากอ่านนะครับ
ไม่อ่านแล้วครับไปดีกว่าครับ
เมื่อกี้คือเหมือนเอาไว้ไปเจอตัวจริงดีกว่า
ทำไม มันไม่มีอะไรตามลงมาหรอก
เมื่อกี้เหมือนเราเจอมาแล้วตัวหนึ่ง
เอ้ยมันมี
เราแบบจะได้ศึกษาข้อมูลก่อนไงครับว่าเออตัวนี้เราควรจะทำยังไงกับมันนะอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงอะครับวิ่ง
เราเหมือนเรา จะสู้ได้นะวิ่งอย่างเดียวสิ
วิ่งครับ เท้าไปหมดแล้ว
เอาอีกแล้วมาอีกแล้วโอเค
กดดูอีกรอบ
ไม่ได้
ขอดูอีกรอบได้ไหมเอาตัวโอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ออกไปเลยไปเลยช่างมันเถอะ
ไปแล้วครับ
เป็นเสียงเอฟเฟกต์ เฉยๆเปล่า
Run for your life แล้วครับงานนี้
ช่างมันเถอะ
กูไม่รู้แหละกูวิ่ง
อ้าว
ยังไงกลับมาทางเดิม
เอาชิบหายแล้วครับ
ไปเดินอ้อมมาเล่นๆขำๆ
วิ่งวิ่ง99แล้ว100เย้
มาแลกตัวกันดีกว่า
โอ้โห Hang in there I found something to เปลี่ยนตัวไหมครับ
เปลี่ยนก็ได้นะ
ใครจะเล่น
จะดีไงผม
เราเองเลยดีกว่า
โอเค
ไม่เล่น
อิงเล่นกูไปละ
เป็นผู้ดูที่ดี
ตอนนี้ผมได้ ADC ของ CLG มาแล้วครับ ผมคือลิฟต์2ครั้งตอนนี้ก็เป็น double ลิฟต์
ว้าว ตบมือให้เขาหน่อยครับอิง
ซ้ายมีดหน่อย อะไรวะเนี่ย
โอ้โหโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเย้เย้เย้
เป็นไรครับอิงมานั่งตรงนี้ตัวกระตุกเลยนะครับเนี่ย
วิ่ง
เกมผีสักเกมครับ
โอ้ยมีโต๊ะกับพัดลมเอ๊ะมันล้อเกมอะไรหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ย
รับโทรศัพท์ยังไง
อ้าวแล้วไงต่อ
อะไรเขาพูดชื่อยาสุโอะแล้วก็ไปเลย ผมว่าไปเถอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปเถอะ
อ้าวไม่มีอะไรหรอกครับ
ไปเถอะเพื่อน
ช่างมันเถอะ
เกมโฟนหรือเปล่า
เนี่ย อุ้ย มันเป็นห้องโถงเลยไกด์ก็แล้วกัน ซ้ายเขาว่าดี
ดีนะครับขวาซ้ายใช้ดี
เนี่ยไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจออะไรครับ
อุ้ย
ทางเดียวโอ้โห
โอเคเลี้ยวขวา
เอาเลี้ยวขวา
มีการซอกแซก
ต้องดู
มีการสอดส่องดูรอบๆรอยตีนใครหรือเปล่า
ลอง ขอไปสุดมั่ง ชั้นที่ 120แล้วอะไรวะเนี่ย
โอ้
มันมีทางเลือกเยอะเหลือเกิน
เลือกเอา
ตรงก็แล้วกัน
เกมนี้คุ้นๆนะเนี่ย
อาเชียล็อกอีก
ล็อก เอาขวาก็แล้วกัน
ไม่ล็อกเว้ยโอ๊ย
อ้าวอะไรวะ
เดินไป คุ้นๆเหมือนเกมอะไรบางอย่างแต่ ช่างมันเถอะโอ้โห
อ้าว
ไม่มีเอานี่ไงนั่นน่ะ เออ
เราควรจะบอกว่าช่างมันเถอะและหาทางออก
มีอะไรบนโต๊ะครับมีอะไรบนโต๊ะ
เดี๋ยวอะไรแดงๆบนโต๊ะอะไรแดงๆคีย์การ์ดเก็บ ได้แล้วไป
รีบไปครับน่าจะเป็นห้องที่ล็อกเมื่อกี้ครับประตูที่ล็อกอยู่
ออกไปเลี้ยวขวา
ไปด้วยความรวดเร็ว
โอ้โหไปด้วยความรวดเร็ว
อีกแล้ว
อะไรอะ
ก็โน้ตเฉย
ไปอย่าอ่านไป
โอเคโน้ตเดิมโน้ตเดิมอุ้ยจะ เฮ้ย
อย่างนี้เสียงอย่างนี้
ไม่รู้ว่าอะไรตามหรือเปล่า
ๆมีรูข้างบนด้วยอะครับ
มีรูข้างบนด้วยวิ่งเถอะลูก
ไม่ช่างมันเถอะแค่ได้ยินเสียงอะไรวิ่งตามมาเมื่อกี้ ก็ใจไม่ดีแล้ว
มันช่างเป็นอะไรที่สร้างสรรค์นะครับเวลาตีสองครึ่งมาเล่นอะไรแบบนี้
ใจสั่นหมดแล้วพ่อ
โอ้ยมีรูข้างบนด้วย
ช่างมัน
จ้างมันวิ่ง
สิ่งที่สุดคือประตู
โอ้ย
อะไรกันครับ ดอกจะน่ารักมุ้งมิ้งตัวเขียว
เมื่อกี้
ไอ้สัตว์เลย
เห็นใครตัวกระตุกวะ อีก12ชั้น
ไม่มีอะไรอีกแล้ว
12ห้อง
จะได้เซฟแล้ว
ตอนนี้มันไม่ได้เป็นวงดนตรี
อะไรอีกอะ
รูม39
ๆพาม
มุกระดับ5 บาท10 บาทอุ้ย
แมงอุ้ยแบบเบาๆใช่ไหมครับมันไม่บิวเท่าเมื่อกี้
ยัง ไม่ยังติดไอ้มุก5 บาท10 บาทอยู่เกมก็กระตุกตกใจหมดเลยโอ้ย
น่ารักอะตัวฟ้าๆด้วยนะ
ไอ้สัตว์
มาแล้ว I don't think it was wine กูคิดว่ามันไม่ใช่ wine หรอก โอเคฉากที่เราคุ้นเคย
ผ่านมาแล้ว3 รอบ ฉากนี้ โอ้เจอ
ไอ
ฉันไม่ได้เห็นโน้ตก่อนหน้าดังนั้นจะต้องมีที่ไหนสักแห่งหรือจะมีบล็อกโคนเอามันไปอุ้ย
เอ๊ะมีใครอีกเหรอ
นอกจากเรา
นั่นดิ
ก็สปูกี้ไงเขา
เอาไปทำไมวะ
เล่นซ่อนหากันเขาก็ชวนเล่นซ่อนหาแต่แรกแล้วไง
สปุกกี้นี่พี่เป็นเพื่อนของแคสเปอร์หรือเปล่า
จ้ะ
อะไรวะ
เคยดูใช่ไหม
ไม่เคยดูผีน้อยน่ารัก
ไม่เคยดูอะสิ
เคยดูดิเคยดูแคทเปอร์
แคสเปอร์อีกแล้ว
สปุกกี้อ่ะ
มันชื่อสปูกี้เหรอ
ตัวที่มีกระเต็มหน้าแล้ว
เอ้าไม่
จมูกเหมือนหมา
มีบันไดไม่มีเก้าอี้บอกด้วยคราวนี้เดินผิดทางครับ
อ๋อ
รู้สึกห้องนี้นี่ไม่น่ามาเลย
ห้องนี้โคตรรำคาญเลย
เดินไกล
เดินไกลไม่พอนะมันสับสนด้วย
ไกล
ห้องนี้พี่ กินไม่ได้
ขวาก็แล้วกัน
สึกไม่ค่อย
โอ้ย โอ้โหคราวนี้แม่ง
ฉันคิดว่านี่จะเป็นโน้ตสุดท้าย ฉันจะตาย และไม่เคยเจอทางออกอีกเลย แต่ว่าจริงๆนะ มันไม่ใช่เรื่อง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก ที่นี่มันก็เหมือนที่เป็นทางออกของฉัน ฉันทางออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง ในสุดท้ายฉันก็ต้องตายอย่างโรแมนติก แต่รู้สึกเมื่อกี้คือ sound jump scare นี่มันคือมันน่ากลัว
กูจะตายแบบโรแมนติกจริงๆเหรอวะ หัวใจจะวาย
ไอ้ที่ไม่
นั่นดิ
แต่
เอ้ยมี
โอ้โห
ไฟฉายด้วย
เพราะว่าทุกห้องอ่ะมันจะเป็นล้อเกมผีเกมอื่นๆนะเพราะว่า ดูดิ
ปอน
ทำไมมีไฟฉายนี่คุ้นๆ
ตั้งแต่ห้องแรกๆแล้ว
เป็นฝ่ายเป็นคนกลัวเงียบนะครับผม เงียบ หรือว่าเขาเล่นมาทุกชั้นแล้วก็ไม่กลัวแล้ว
มันก็
วิ่งเถอะเพื่อน
What the เสียง
เอาละเส้นทางชาเขียว
หยุดเลยมีหลายๆรอบแล้ว แต่อันข้างหน้านี่มองไม่เห็นบอกไม่ได้ว่าซ้ายหรือขวากันเลยทีเดียว
ถ้ามีเก้าอี้อ่ะอุ้ยไปเหอะซ้ายเหอะ
น่าจะซ้าย
ขวามั้งอ่ะซ้ายอ่ะ
โอ้ยได้อยู่โอ้โห
โอ้คราวนี้ถูก หลังจากขึ้นชั้นที่100มาเพิ่งถูกครั้งแรกแบบเป๊ะๆขวายาวโอ้ยาวเลย คุย
เสียงอย่างนี้ไปเถอะเพื่อน โอ้
เฮ้ยเล่นเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเกมคุ้นๆนะครับ
ขอเล่นสักตานะ
backspace เพื่อหยุด
โอเคไม่เล่นละช่างมันเถอะ
ไม่เล่นดิอันนี้นี่
War of Spooky
สเปซบาร์ นี่ไงสปุกกี้ผีน้อยน่ารัก
ฮะ
แทงเร็ว
โอ้โห โอ้โห สร้างสรรค์เหลือเกินเกมนี้ สร้างสรรค์มาก
มินิเกมไงมินิเกมชิวๆ
ผีน่ารักมาก
เกมแม่งไม่ได้น่ารักตามผีเลย
น่ารักดี
เกมก็น่ารักนะครับผมยอมรับว่าน่ารักจริง ไม่เจอ
โอ้ย
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
มันมา3ตัวเลยตัวเดียวก็จะแย่อยู่ละ แม่งห้อง
คือเกมนี้มันพิสูจน์
แม่ง จัดมาห้องต่อห้องเลย
คือเกมนี้มันพิสูจน์ได้ว่าต่อให้ผีรูปร่างน่ารักขนาดไหนนี่มึงเจอในสถานการณ์แบบมึงกลัวนี่กูว่ามึงก็มี
เออจริงๆก็แค่เป็นรูปวาดตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเฉยๆ
ไม่เขาแบบเหมือนยังไงเหมือนกับจิตหลอนเราอะอยู่ในสภาพกลัวมันก็กลัวไม่ทุกอย่างอะ
จิตวิทยาสุด
ใช่ไหมเรียนไซโค
ใช่แล้วจริงที่กูเรียนมาใช้ได้ตลอด กลัวด้วยตัวเองนี่แหละ
ๆจริงๆแล้ว การศึกษาหาข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็พบอย่างนั้นเหมือนกัน
โอ้โหไปเลย
ไปยีเราอะไรล่ะ
เฮ้ยทางมันเปลี่ยน
วิ่งไป
โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยาวหมดแรงโอ้โหเดินอ้อมสุดๆ
อีกชั้นเดียวอีกห้องเดียวจะได้แล้ว
ดูน่ากลัว
โอ้โหทางอย่างนี้เจอผีทีนี่จบชีวิตแน่
มันรัดได้ไงมันลอยได้
ใช่
นั่นแหละ
200แล้วอุ้ยใครมานอนเล่นแถวนี้
ไม่มีโน้ตแล้วด้วย
โน้ต
เนี่ยไปเอาคุยกับที่เขา ที่ อยู่มุมนี้นะ
จะเล่นต่อแล้วครับ
ต่อสิครับรออะไรอ่ะพันชั้นเลยครับ
ผีคุยไม่ได้เหรอ
มาลุกดิกูวิ่ง
เป็นแค่สแตนครับ
ลุกแล้วจะวิ่งไปไหนอ่ะอยู่ในลิฟต์ด้วยกันเนี่ย
อะไรอ่ะมันเขียนว่าอะไรวะ Give a little pain in your chest ช่างมันเถอะ
ไปดีกว่า
เดินต่อ
ประตูแบบเดิมๆผ่านมาแล้ว4
ประตูแบบเดิมๆ
รอบ